สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ GearSnap สถานที่ที่เรานำโลกของรถยนต์อนาคตมาบรรจบกับปัจจุบัน และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับ Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบหก รถซีดานไฟฟ้าที่กลับมาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งภายนอกภายในเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนและการขับขี่อัตโนมัติที่ใกล้คำว่า ไร้คนขับ มากกว่าที่เคย ถ้าคุณกำลังมองหา อี วี ที่ไม่ได้แค่ประหยัดพลังงานแต่ให้คุณใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในหนังไซไฟ คลิปนี้คุณห้ามพลาด Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการ refresh ดีไซน์ใหม่ทั้งคัน โดยยังคงภาษาการออกแบบแบบมินิมอลเอาไว้แต่มีการปรับรายละเอียดให้ดูเฉียบคม ล้ำสมัยและมีมิติมากขึ้นไฟหน้ารุ่นใหม่แบบ Matrix แอล อี ดี มีเส้นสายเรียวบางขอบดำที่ตัดกับสีตัวถังอย่างลงตัว กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูมีความดุดันแต่เรียบหรู เหมือนกำลังมองจมูกของเครื่องบินเจ็ตในโลกอนาคต ในขณะที่ด้านท้ายของรถก็ได้รับการปรับเปลี่ยนเช่นกัน ด้วยชุดไฟท้าย แอล อี ดี ที่มีกราฟิกแสงใหม่คล้ายแสงพลาสมาที่ไหลพาดจากซ้ายไปขวา พร้อม diffuser ดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มแรงกดอากาศขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง ล้อแม็กใหม่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วดีไซน์แบบแอโรไดนามิกลดแรงต้านลมพร้อมเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดพลังงาน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบหก คุณจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้ามาในยานแม่ของอีลอน มัสก์ดีไซน์ภายในยังคงความเรียบแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีแบบสุดขั้ว พวงมาลัยรูปแบบใหม่ที่ดูคล้ายยานอวกาศ ปรับ feedback ได้ด้วยระบบไฟฟ้า และยังคงไม่มีปุ่มกายภาพใดๆบนแผงหน้าปัดเลยทุกอย่างถูกควบคุมผ่านจอกลางขนาด สิบห้าจุดสี่ นิ้วที่บางมากจนดูเหมือนแผ่นกระจกลอยได้ Tesla เรียกระบบใหม่ว่า Tesla Vision โอ เอส ซึ่งสามารถแสดงผลแบบ สาม มิติคล้าย เอ อาร์ และสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฮมได้อย่างลื่นไหล จอที่เบาะหลังขนาด แปด นิ้วเป็นฟีเจอร์ที่หลายคนรอคอยในโมเดล สาม โดยสามารถใช้ดู Netflix YouTube หรือจะสตรีมเกมผ่าน Tesla Arcade ก็ทำได้เช่นกันแถมยังสามารถควบคุมระบบแอร์แสงไฟ หรือปรับเบาะได้อิสระโดยไม่ต้องพึ่งผู้โดยสารด้านหน้า ระบบเสียงในรถได้รับการอัปเกรดเป็น Tesla Premium Sound Pro รุ่นใหม่ใช้ลำโพงจำนวน สิบเจ็ด ตัวพร้อมระบบเบสซับวูเฟอร์แยกเฉพาะและระบบ Acoustic Chamber พิเศษในตัวรถให้เสียงแน่นเสมือนอยู่ในห้องดูหนังแบบ Dolby Atmos สำหรับวัสดุภายใน Tesla ยังคงยึดถือแนวทางรักโลกวัสดุเบาะใช้หนังวีแกนที่ให้สัมผัสเหมือนหนังแท้ แต่ยั่งยืนกว่าทนทานกว่าและเย็นกว่าหนังสัตว์ธรรมดาแผงตกแต่งใช้คาร์บอนไฟเบอร์แท้ หรือไม้โอ๊กแท้ในบางรุ่นย่อยซึ่งทั้งหมดนี้ผสานกันได้อย่างลงตัว ไม่หวือหวาแต่โคตรมีคลาส ด้านเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติโมเดล สาม ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Full Self Driving Beta วี สิบสาม ที่ใช้กล้องล้วน แปด ตัวรอบคันพร้อมชิปประมวลผล Dojo Core รุ่นใหม่ที่สามารถวิเคราะห์ภาพจากกล้องได้ในระดับมิลลิวินาที และเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับแต่ละคน เพื่อปรับการขับให้เข้ากับสไตล์ส่วนบุคคล ระบบ Navigate on Autopilot ทำงานได้ดีขึ้นบนถนนเมืองไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพที่การจราจรซับซ้อน Tesla Vision ใหม่สามารถจดจำสัญญาณจราจรแบบไทย ป้ายชั่วคราวหรือแม้กระทั่งการเบี่ยงเลนกระทันหันได้อย่างแม่นยำ ระบบ Auto Park ก็ได้รับการอัปเกรดจอดได้ทั้งแบบขนานและแบบซองในที่แคบมากๆ โดยใช้เพียงกล้องไม่ต้องมีเซ็นเซอร์ใดๆ ซึ่ง Tesla พิสูจน์แล้วว่าแม่นกว่าระบบเรดาร์ในรถยุโรปบางรุ่นเสียอีก มาดูเรื่องสมรรถนะกันรุ่น Standard อาร์ ดับเบิลยู ดี ใช้มอเตอร์เดี่ยวที่ให้กำลังประมาณ สองร้อยแปดสิบสาม แรงม้าทำศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ในราวๆ ห้าจุดแปด วินาที ส่วนรุ่น Long Range เอ ดับเบิลยู ดี ใช้มอเตอร์คู่กำลังรวมประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า แรงม้าทำศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ใน สี่จุดสอง วินาที และแน่นอนรุ่น Performance เอ ดับเบิลยู ดี มอเตอร์คู่กำลังรวมพุ่งทะยานถึง ห้าร้อยสิบ แรงม้าทำศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สามจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุดทะลุ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนคุณขับจรวดเงียบๆที่พุ่งไปข้างหน้าแบบไม่มีการสะดุด แบตเตอรี่ในรุ่นใหม่นี้ใช้เซลล์ สี่พันหกร้อยแปดสิบ ที่ผลิตโดย Tesla เองใน Gigafactory ให้ระยะทางสูงสุด หกร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จรองรับการชาร์จเร็วผ่าน Supercharger วี สี่ ที่สามารถเติมพลังไฟฟ้า สามร้อย กิโลเมตร ได้ภายในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาที และแน่นอนยังรองรับการชาร์จบ้านปกติผ่าน Wall Connector แบบ Type สอง ได้เช่นเคย สิ่งที่หลายคนลืมพูดถึงคือระบบ Air Tesla ที่ไร้ช่องลมแบบเดิมๆ Tesla ใช้เทคโนโลยี Climate Flow ซึ่งกระจายลมเย็นแบบม้วนหมู่นวล อุณหภูมิภายในจะสม่ำเสมอไม่มีเป่าแรงเฉพาะจุดไม่แสบหน้า และยังมีระบบกรองอากาศ เอช อี พี เอ เกรดเดียวกับโรงพยาบาลในรถอีกด้วย ระบบความปลอดภัย Tesla Safety Suite มีทั้งระบบเบรกอัตโนมัติการเตือนชนระบบเตือนรถอยู่ในจุดบอดระบบหน่วงความเร็วเมื่อเข้าโค้ง และระบบป้องกันการชนด้านข้างอัจฉริยะ โดยทั้งหมดทำงานร่วมกับ เอ ไอ ที่เรียนรู้จากฐานข้อมูลระดับโลกที่รถ Tesla ทุกคันส่งกลับมายังคลาวด์ ราคาขายในไทยรุ่น Standard อาร์ ดับเบิลยู ดี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท รุ่น Long Range อยู่ที่ประมาณ สองจุดสองเก้า ล้านบาท และรุ่น Performance อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าเก้า ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งเทคโนโลยีสมรรถนะและความล้ำหน้าโมเดล สาม ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็น อี วี ที่ยืนหนึ่งในกลุ่มรถซีดานไฟฟ้าขนาดกลางระดับโลก ถ้าคุณกำลังคิดว่าจะเปลี่ยนรถปีนี้ หรืออยากเริ่มต้นกับรถ อี วี ที่ไม่เหมือนใคร Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นก้าวที่เปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อรถยนต์ไปตลอดชีวิต นี่คือทั้งหมดจาก GearSnap กับรีวิวจัดเต็ม Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบหก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งยนตรกรรมแห่งอนาคต แล้วเจอกันใหม่กับรีวิวรถล้ำๆอีกมากมายเราคือ GearSnap สวัสดีครับ